โต้กลับหลานหลวงปู่แสงโชว์หลักฐาน ยันอาพาธจากอัลไซเมอร์ จวกหมอปลา นักข่าว กิริยาก้าวร้าว จากกรณีมีหญิงสาวรายหนึ่งร้องเรียนไปที่หมอปลาให้ตรวจสอบหลวงปู่ชื่อดังวัดป่าแห่งหนึ่งล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบนางทักษิณาดีหอมอายุ ห้าสิบสอง ปี ที่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้นำเอกสารการเข้ารับการรักษาอาการอาพาธของหลวงปู่แสงที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยยืนยันว่าหลวงปู่ป่วยเป็นโรคสมองฝ่อเป็นอัลไซเมอร์ โดยการนำเอกสารดังกล่าวมาแสดงเพื่อเป็นหลักฐานและไม่เชื่อว่าหลวงปู่จะประพฤติตัวไม่เหมาะสม หลังเห็นคลิปจากข่าวก็รู้สึกตกใจอย่างมาก ตนเป็นลูกหลานติดตามหลวงปู่มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่หลวงปู่บวชที่วัดศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นอายุ ยี่สิบ ปี จนตอนนี้อายุจะถึง หนึ่งร้อย ปีแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีความรู้สึกงง และสับสนว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร แต่ก็เข้าใจอยู่แล้ว เพราะหลวงปู่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ และก็มีเอกสารทางการแพทย์ยืนยัน และในสถานการณ์แบบนั้นผู้หญิงเข้าไปได้อย่างไร อีกทั้งยังมีการถ่ายคลิป ซึ่งทำให้หดหู่ใจสงสารหลวงปู่นางทักษิณายังกล่าวต่อว่าส่วนตัวไม่ได้ไปบ่อยนานๆจะไปหาที แต่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาลูกหลานก็ไปอยู่หลายคน ตอนนี้มองว่าการจัดการระบบภายในวัดไม่ได้เรื่อง ควรจะมีระบบการดูแลพระผู้ใหญ่ที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าหาพระผู้ใหญ่ก็ได้ ควรจะมีขั้นมีตอนในการเข้าหาที่ดีกว่านี้ แล้วที่หลวงปู่ทำลงไป ท่านไม่ได้รู้สึกตัวตามคลิปที่บอกว่าไปจับท่านไม่ได้รู้สึกและไม่รู้ว่าจับอะไร นางทักษิณากล่าวต่อว่า และที่พระให้สัมภาษณ์นั้นก็เป็นการเวียนมาดูแล ไม่ได้มีการดูแลอย่างจริงจัง และมองว่าเรื่องนี้อาจจะมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนนี้ลูกหลานและญาติคนอื่นๆไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ควรจะมีคนที่มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ตรงไปตรงมา อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ